โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในเซิร์ฟอะไรวะ โลโล โลลิตาซีโฮสโฮมโฮมเฮียอะไรมัน นี่นะโปรเก่านะครับ นะสมัครอันนี้ของฟรีนะครับ นะห้าสิบเก่านะ ห้าสิบใหม่นะครับ นี่โปรมีนะครับห้าสิบใหม่เป็นปืนกลนะเซตห้าสิบ อันนี้สไนร้อยห้าสิบนะครับ วี เอส อันนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง หรือเปล่า เออ เอ็ม หนึ่ง นะครับ นี่นะ ครับตัวละครก็มีนะห้าร้อย ก็ได้ตัวอันนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ นะ นี่ขอสมัครใหม่นะสมัครใหม่ก็ได้ตามนี้ครับนี่นะ ได้นะ ตัวนี้ไม่ได้นะครับ สมัครใหม่ก็ได้นี่นะ โอเคเดี๋ยวลงไปเล่นให้ดูเลยดีกว่า ปิดเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ โอ้โหผมหลุดว่ะทุกคน คนโลเก เติมเงินครบหนึ่งพันก็ รับนี่เลยครับชื่อสีชื่อไทยบวกชื่อสีทันทีนะให้ยังได้รับยศ วี ไอ พี ด้วยนะครับ ห้าสิบบาทก็ได้ห้าห้า ห้า ห้าพันนะ นี่ครับได้ตามนี้เลยนะ ผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน ลงเซิร์ฟไม่ได้ ลงแล้วหลุดอ่ะ เนี่ยนะ เซตพันก็นี่นะครับเป็นเซตเหมือนเซตของฟาร์มของ อะไรนะนะเซิร์ฟแถอ้าวหลุดว่ะ แป๊บนึงนะทุกคน โคตรโลเก โคตรโลเกทุกคน โคตรโลเก เปิดเพลงพี่เนแป๊บ เย็ดแม่หลุดอย่างเดียวเลยนี่นะตามผมมาก็ได้รับโปรห้าร้อยเก่านะครับพร้อมตัวละครนะ โคตรจะโลเก มาแล้วนะครับมามีคนรับเข้าคนรับเข้าแคนแล้วนะ แคนแอดมินรวมตัวเตรียมตัว นะมาแล้วนะ ผมลงไม่ได้ไปทุกคน ลงแล้วหลุดลงแล้วหลุดอ่ะ นี่ลงได้แหละ ดักกันไปป่ะ
เซตธรรมดามันสู้ไม่ได้เลยอะ
เออซื้อธรรมดาดาดาธรรมดาจริงๆสู้ไม่ได้
อ้าว
แอมมันเอ๋อ
ผมขี้เกียจโพสต์อะดิ
นี่นะ
แอดมินมันเอ๋อ
ผม
อันนี้ของเก่านะครับ
ผมมากับกระบือด้วยจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ย
ผมขี้เกียจไปโพสต์อ่ะ
เนี่ย ห้าร้อยเก่านะ
นี่ไงแตกไป
ได้ตามนี้เลยนะครับตัวละครห้าร้อยนะ
มามากับกระบือ
จริงๆผมมากับพวกควายนะ
รับกลุ่มรับกลุ่มหน่อยรับกลุ่มหน่อยรับกลุ่มหน่อยพวก
เฮ้ยเซิร์ฟนี่ดีว่ะ
เอาจริงๆพวกเองอ่ะไม่ได้มากับกระบือหรอกแต่พวกเองอ่ะเป็นกระบือทั้งหมดอ่ะ
แอดแอดอยู่ครับ
ไม่ผมมากับกระบือครับ
แอดรับกลุ่มนี้แอดรับกลุ่มนี้
ใส่แอดแม่งเลย
มึงอย่าไปดีนักไอแอด
ขอปรับแป๊บนะทุกคน แม่งเขารู้สึกดี อ่า ย้อนวันวานในวันที่กูไม่มี ทุกคนทำลายด้วยคำพูดไม่ดี ตั้งใจเรียนใครๆเขาบอกอย่างงี้ ต้องเชื่องมงายต้องให้คนคอยมาชี้ทำอย่างโน้นทำผมจะเล่นไปเซตเก่ากันนะครับ ทำอะไรมันก็เรื่องของกูเพราะกูมีตังค์และกูก็เล่นแต่ว่าเสีย กูก็มีตังค์อยู่ดีเย้ โคตรจะโลเก จะพอ แค่รถสี่ประตูมันยังไม่พอ โอ้ยทุกคน เจ็บมาก เจ็บมาก บอกเลยว่าเจ็บมาก โอ้ทุกคน แล้วผมไม่แตกว่ะทุกคน แป๊บนะทุกคน ผมขอออกกันนี่กันนะ ออกกาลิน่าแป๊บ มาทุกคน พร้อมแล้ว โคตรจะโลเกทุกคน โอ้ยทุกคน โคตรจะโลเก โคตรจะโลเกทุกคน โอ้ย โอ้โหทุกคนสวัสดีก็ตายง่ายอยู่นะ เนี่ย วี ไอ พี ก็ได้ตามนี้เลยนะครับ เซิร์ฟนี้ตายเกิดในเซิร์ฟหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูนี่ตายเกิดในเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผม โกงแม่งเลยทุกคน ถ้ามันจะได้ถ้ามันไม่ดีไอ้กี่มาฝากเธอนอกจากฉันจะทำแบบนั้นเพราะเธอไม่รัก โอ้ทุกคน โอ้โหเฮียเซตใหม่แตก เหมือนมันไม่ เหมือนมันยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน ตายอย่างง่ายเลย ตายอย่างง่ายทุกคน เล่นเซตธรรมดาเดี๋ยวทุกคน ตายอย่างง่ายนะผมบอกแค่นี้แหละ สายฟรีก็อยู่ได้นะครับ ตรงนี้สายฟรีอยู่ง่ายนะผมพูดแค่นี้แหละ จะนอกจากฉันประทำมันนั่นประทำเมละเนี่ยนะโยนของเนี่ย ลากของทิ้งได้เลยนะครับ เจอเจอเจอ โอ้ไอ้เหี้ย แกตลิงก็แรงเกิน ฟังเพลงพี่เนต่อทุกคน แกตลิงก็แรงเกินแอดมินโอ้โห อาสกูเป็นไก่เลยไอ้เหี้ย แกตลิงก็แรงเกินแอด กูยิงใครไม่ตายเลย โอ้โหกูแกตลิงกูเอาแม็กนี่มาเทสุดปะล่ะ ในเกมมาฝาก ทางที่พวกกูนั้นจะพอ แค่รถสี่ประตูมันยังไม่พอสไปผสมเกาหลีและเคมีคอ แค่มีตังกับยาทุกคนละทีละไปแบบเคตีคอฮีนามอล that's why มีดีสาเคม วีดูดีทีละไปแบบเคตีคอฮีนามอล ถ้าต้องมีคดีงั้นกูมีตำรวจบอม ก็เอาอยู่ดีมันยังไงกันเนาะ โอ้ทุกคนหืมอยากจะตีชิบหาย เดี๋ยวผมไปย้ายเซิร์ฟดีกว่าทุกคน แม่งเขารู้สึกดี อ่า ย้อนวันวานในวันที่กูไม่มี ทุกคนทำร้ายโดยคำพูดไม่ดี ตั้งใจเรียนแค่แค่ก็บอกอย่างงี้ เล่นเส้นห้าสิบด้วยทุกคน ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มันก็เรื่องของกูว่ากูมีตังค์แล้วกูก็เล่นแต่ว่าเสียกูก็มีตังค์อยู่ดีเย้เขาจะโลเก ไม่มีทางที่พวกกูน่าจะพอ แค่รถสีประตูมันยังไม่พอ สปายผสมกับลีลาเคมีคอล วู้ว้าวอยู่ข้างบนนะทุกคน โคตรจะโลเก อย่าหลุดดิเฮ้ย โอ้โคตรจะโลเกทุกคน โคตรจะโลเก โคตรจะโลเกทุกคน โอ้โห ผมคิดว่าเซตเก่านี่ดีกว่านะ เซตเก่านี่ดีกว่านะทุกคน ผมคิดว่านะ คิดว่าเซตเก่าดีกว่านะทุกคน ห้าสิบใหม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โห ทุกคนดูดิ ตายอย่างง่ายเลยทุกคน โดนลุมก็ตายนะทุกคน เล่นเซตเก่าดีกว่า บังเกอร์ไม่ต้อง ลุยเลย ใครโทรมาวะ มาทุกคนผมจะโลเกสไนแล้ว เย็ดแม่ ตู้ยังเท่เลยทุกคน สา ถ้ามันจะร้ายถ้ามันไม่ดีไอ้เกมมาฝากเธอนอกจากฉันจะทำมันนั้นเพราะเธอไม่รัก โคตรจะโลเก โอ้โหทุกคนผมแตก จำบัตรละมันกระเบอร์ ผมแตกทุกคน มันวิ่งดิสเฉย เจอแล้วทุกคน เยอะด้วย โอ้โหทุกคน อย่างเยอะเลยเย็ดแมม อย่ายิงกูอย่ายิงกู โอ้กี่ตัวสามตัว แกตลิงทุกตัวครับทุกคน หัวกี้ไม่แตกแล้วกูอยากลองยิงหัว กับอย่า หัวสองนะทุกคน โอ้โหผมแตก เฮ้ยเซิร์ฟนี่ไซหัวสองหรือเปล่าวะทุกคน สไนเดอร์ทุกคน ต้องประหยัดประหยัดไว้ทุกคน แตกหนึ่งแตกสองแตกสามทุกคน แตกโอ้โห อืมผมยิงแตกกี่ตัวทุกคน Snipe of God of Year of God of Year ทุกคน โอ้โหโอ้โหทุกคน อย่างเยอะเลยทุกคน โคตรจะโนเนียนะในลิงก์กลุ่ม ลิงก์กลุ่มกับอะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะ ทุกคนมันลุมวะ น่าจะลุมเหรอวะ โอ้โหทุกคน โอ้โหผมโดนไหนยิงอีกเว้ย โคตรจะนัวเนียโนเนีย ผมไม่แตกทุกคนผมอัพก็อดอัพเยีย ใครทำอะไรผมได้ อัพก็อดอัพเยีย ผมอัพก็อดอัพเยียผมบอกแล้วทุกคน อัพก็อดผมอัพก็อด บอกแล้วผมอัพก็อดอัพเยีย บอกแล้วผมอัพก็อดอัพเยียทุกคน อัพก็อดโอ้ไม่กอดแล้ว ทุกคนอัพก็อดอัพเยียว่ะ ทุกคน โคตรจะโนเนียโนเนีย หัวสองคนหัวหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวห้าหัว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 ทุกเม็ดหัวทุกเม็ด หัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ดทุกคน หัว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 ไม่ตายทุกคน อัพกับอัพเยียผมสู้ใครไม่ไหวเลยทุกคน แค่มาโปรโมทนะครับไม่ได้มาเล่นจริงจัง ตัวแค่มาโปรโมทนะครับทุกคน อัพก็อัพเยีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนทุกคน ไปแล้วทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ